สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ได้เจอเพื่อนๆนานมากๆเลยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชม ชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน เช่นเคยค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องพลอยใส ในช่วงฤดูฝน มาชมกันว่า มาดูกันว่า ชวนชม ฤดูฝนสามารถที่จะติดดอก ติดตุ้ม ติดใบออกมาสวยๆ แตกกอแตกช่อออกมาให้เรา ได้ชม กันหรือเปล่าทำอย่างไร ชวนชมของเพื่อนๆถึงจะมี ตุ้มมีดอกออกมาอย่างดกอย่างตรึมเหมือนของยายนาวนะคะเพื่อนๆ นี่คือชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อน ที่ยายนาว เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางจากเมื่อก่อน กระถางเขาจะเป็นกระถางพลาสติกนะคะเพื่อนๆ จากเมื่อก่อนจะเป็นกระถางพลาสติกแล้วก็จะเป็นกระถางใบเล็กนะคะแต่ตอนนี้ยายมะนาว เริ่มเปลี่ยนดินให้เขาเพราะว่าเขาจะเข้าช่วงฤดูฝนเต็ม 100% แล้วค่ะเพื่อนๆในช่วงฤดูฝนหลายๆบ้านติดปัญหา การปลูกต้นชวนชม ดอกจะไม่ค่อยติด พอติดออกมาแล้วก็จะสลัดดอก สลัดตูมทิ้ง นะคะเพื่อนๆแต่ของยายมะนาวเห็นไหมคะ เขาจะไม่สลัดตูมสลัดดอกนะคะเพื่อนๆใบก็ยังสวยงาม ติดตูมเยอะ ช่อดกมากๆค่ะเพื่อนๆถือได้ว่าการที่เราดูแล ปรับปรุงดินเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ถูกช่วงเวลา กับชวนชม ที่เป็นช่วงฤดูฝน นะคะเพื่อนๆยายนาวเปลี่ยนดิน ใส่ดินนิดนึงแล้วก็ ตรงก้นกระถางนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆบ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องน้ำขังนะคะนี่กระถางใบใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชวนชมต้นนี้ หลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆ6 ปี 5-6 ปีแล้วนะคะทุกคน ต้นพลอยใสต้นนี้นะคะเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ยายมะนาวเอาเก็บไว้ทำต่อยอด นั่งแท่นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นพลอยใสในช่วงฤดูฝน ก็ยังติดดอกดกดอกตรึมเหมือนเดิมเพราะว่ายายมะนาวทำ วิธีนี้ค่ะเป็นวิธีของยายมะนาวนะคะ ยายมะนาวจะ ขนาดกิ่งนะคะกิ่งของเขาเนี่ยยายมะนาวก็ยัง บางทีก็ไม่ได้ตั้งแท่นนะคะไม่ได้นั่งแท่นให้เขาเนาะเพราะว่า มันก็ยังไม่มีต้น บางทีก็ไม่มีต้น บางทีก็ไม่เวลาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนดินเสร็จปุ๊บก็ทำการตัดแต่งนะคะทรง ตัดแต่งทรง การที่เราอยากให้ชวนชมของเรา ติดช่อดอกออกมาดกๆแบบนี้ได้ นะคะ ยอดหรือว่ากิ่งไหน ที่ยาวกิ่งไหนที่ไม่ค่อยติดตูมติดดอก เพื่อนๆลองตัดใจลองดูนะคะ ตัดทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆตัดยอดของเขาทิ้งเหมือนของยายมะนาว ตัดยอดทิ้ง ตัดออกทิ้งเราชอบทรงไหนเราก็ตัดนะคะ เพื่อนๆตัดไล่ออกเลย แล้วเขาจะแตกดอกใหม่ แตกใบใหม่ เขาก็จะติดตูมออกมาด้วยค่ะ นี่ยังเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เพื่อนๆขนาดเป็นช่วงฤดูฝน ชวนชมของยายมะนาวก็ นะคะ ดอกดกมากๆค่ะพลอยใสต้นนี้ดอกดกมากๆ แล้วก็มีอีกหลายๆต้นนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆต้นที่ยายมะนาว ปลูกนะคะเพื่อนๆยายมะนาวปลูก ชวนชมในช่วงฤดูฝนทำอย่างไรให้ติดดอกยายมะนาวก็ตัดยอดตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้าที่จะเข้าช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆก่อน1 เดือนนะคะ เราก็เริ่มตัดพอตัดแล้วเขาก็เนี่ยค่ะเราก็เปลี่ยนดินด้วยนะคะ ตัดยอดแต่งกิ่งแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ต้นชวนชมของเราด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับท่านที่รักต้นไม้รักต้นชวนชมนะคะ ทุกคนเราก็ต้อง เปลี่ยนดินดินของยายมะนาวจะเป็นดินที่ผสมเองนะคะ เพื่อนๆที่ผสมใบก้ามปูนะคะ ที่ผสมใบก้ามปูแล้วก็มูลของสัตว์นะคะ มูลของเป็ดนะคะขี้ของเป็ดนะคะนี่ค่ะ จะเป็นแกลบอย่างนี้แล้วก็ เราก็จะมาเติมนี่ค่ะ ปุ๋ยนะคะออสโมโคสนะคะ สูตรดอกให้เขาด้วยใบสูตรใบยายมะนาวจะใช้มูลของสัตว์นะคะ เพื่อนๆแล้วก็ ใบก้ามปู พอใบก้ามปูละลายเขาก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้ของเราเนาะเขาก็จะนี่ค่ะ ใบเขียวมันวาวเลยค่ะ ดอกก็จะขั้วดอกก็จะแข็งแรง ดอกก็จะดกเหมือนเดิมค่ะ ในช่วงฤดูฝน ขนาดเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เพื่อนๆ ชวนชมของยายมะนาวก็ ติดดอกดกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไม่สลัดดอกด้วยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แต่พอยายนาวเห็นต้นไหนที่ดกๆนะคะยายนาวก็จะเก็บขึ้นมาวาง นะคะ ให้ พ้นจากฝนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆนู่น ดอกก็ยังดกเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือสวนชวนชมของยายนาวนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ติดดอกออกมา ติดดอกออกมาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ทำได้นะคะ ทุกคนทำได้นี่ก็เป็นสีขาวนะคะ เห็นไหม เนี่ยยายมะนาวก็ตัดเห็นไหมคะยังเป็นรอยตัดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ตัดออกค่ะยายมะนาวจะตัดแต่งนะคะให้เป็นทรงพุ่มเนาะ จะตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มแล้วก็เปลี่ยนดินอ๋ออย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะกับการที่เราเปลี่ยนดินทุกครั้ง เพราะว่ากระถางนะคะกระถางจะเป็นกระถาง แบบนี้นะคะเขาจะมีรูไม่เยอะนะคะเขาจะไม่เหมือน กระถางพลาสติก ให้เพื่อนๆหาโฟมนะคะหาเศษโฟมนะคะเศษลังโฟมนะคะ ให้หักเป็นข้อๆท่อนๆแล้วก็เพื่อนๆก็เอามารองนะคะมารองดินมารองก้นกระถางนะคะเพราะว่าเขาจะ เป็นที่ระบายน้ำได้ดีมากๆน้ำจะไม่ขังเพราะว่ารูของกระถางเนี่ยค่ะกระถางที่เรานำมาปลูก ชวนชมเนี่ยมันจะมีรูน้อยมากเพราะว่าในช่วงฤดูฝนน้ำอาจจะขังแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเกิดอาการเชื้อโรคเชื้อรารากเน่านะคะได้นะคะแต่ถ้าเราทำแบบที่ว่ายายมะนาวแนะนำนี่นะคะลองทำดูนะคะเพื่อนๆใช้เศษโฟมนะคะเศษโฟมรองก้นกระถางแล้วค่อยเอาดินกลบนิดนึงแล้วก็นำต้นชวนชมของเรามาวางแล้วก็ใช้ดินกลบหรือว่าเศษวัสดุใบไม้นะคะเห็นไหมของยายมะนาวจะมีนี่ค่ะ เห็นไหมจะมีเศษนี่ค่ะ ดีมากๆคือมูลของเป็ดนะคะที่ยายมะนาวเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆก็จะมีต้นไม้ขึ้นมานี่ด้วยนะคะเนี่ยมันจะดีมากๆสำหรับ การดูแลการปลูกนะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมี ที่แรงๆบางทีอาจจะทำให้ ความร้อนระอุของปุ๋ยนะคะความแรงความร้อนของปุ๋ยอาจจะทำให้ใบนะคะใบหรือว่ายอดหรือว่าโขดของเขารากของเขา อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ เป็นโรครากเน่าได้แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่ค่ะ เศษวัสดุที่เราหาได้จากธรรมชาติก็คือมูลของเป็ดมูลของไก่นะคะแต่ว่ามูลของเป็ดของไก่เราต้องเอาที่แห้งนะคะแห้งแล้วก็ ไม่ใช่สดๆนะคะเอาที่ว่าเขาแห้งแล้วก็นานหลายเดือนนานหลายปียิ่งดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะเป็นปุ๋ยได้ดีมากๆให้กับต้นไม้เนาะเห็นไหม กำลังแตกตูมออกมาเช่นเดียวกันค่ะตัวนี้เป็นสีขาวนะคะถ้าเขาบานนะคะถ้าเขาบานถ้าเขาดอกเขาบานยายมะนาวจะ มาถ่ายให้ดูนะคะว่า เขาสวยขนาดไหนนะคะใบมันวาวเลยค่ะเพื่อนๆนี่กับการเปลี่ยนดินให้เขา ที่ถูกช่วงถูกเวลาตัดยอดแต่งกิ่งที่ถูกช่วงถูกเวลานะคะทุกคน ชวนชมของเราก็จะงามนะคะ ใบก็จะสวยดอกก็จะดกนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่เป็นช่วงฤดูฝนจริงๆนะคะช่วงนี้กำลังฝนตกนะคะชวนชมก็เห็นไหมคะ ชวนชมก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยก็จะติดดอกเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ายายมะนาวดูแลด้วย ดีอย่างดีนะคะ เพื่อนๆดูแลด้วย ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ตัดยอดแต่งกิ่ง ให้ถูกช่วงถูกเวลา วางกระถางให้ถูก วิธีน้ำไม่ขัง แค่นี้ต้นไม้ของเรา ก็จะ ติดดอกออกดอก ตรึมให้เราได้ชม ให้เราได้ดูความสวยงามของ ชวนชมในทุกๆฤดูไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าแล้ง ชวนชมของยายนาวก็ จะติดดอกออกดอก มาให้ชื่นชม ทุกๆช่วงทุกๆเวลา เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองทำดูนะคะ หาเศษวัสดุใบไม้ใบก้ามปู แล้วก็นำมาผสมกับมูลของสัตว์ที่เรามีนะคะเพื่อนๆแล้วก็รองก้นกระถางก่อนที่จะนำปลูกรองก้นกระถางด้วยโฟมนะคะ เศษโฟมทำให้เป็นก้อนๆเพราะว่าน้ำจะได้ไม่ขังจะระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆต้นไม้ของเราก็จะมีความสุขติดดอกออกดอก ใบสวยมันวาวออกมาเช่นนี้เหมือนต้นไม้ของยายมะนาวค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายนาวด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกับความสวยงามชวนชมสายพันธุ์ดอกซ้อนพลอยใสค่ะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ